Lollipop หลิงหลิงช็อป พลอยหินอ่อน คอมดี คอมเดล เรายืนทำอะไรกันในทีโอ
นี่ขอบคุณสปอนเซอร์ครับ
แล้วต้องทำยังไงต่อครับ
แต่ตอนนี้ครับทุกคนห้าม skip ครับผมต้องฟังการขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับผม
ห้าม skip ผ่านใช่ไหมอ๋ออ่ะคุณออฟ
ครับผม
ครับขอขอบคุณ lollipop.lingling shop ครับ
lollipop หลิงหลิงช็อปนะฮะเขานำเข้าเครื่องสำอางและวิตามินจากเกาหลี และญี่ปุ่นของแท้
ต้อง
100% นะฮะ ผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ยลูก
ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวสุขภาพดูแลความสวยภายนอกและภายในครับผม
อยากสวยทั้งภายนอกและภายในนะฮะวิตามินนี่เขามีเยอะแยะมากมาย
อ่า ค่ะ
เข้าไปได้เลยนะฮะ ทั้ง Shopee Facebook Line IG นะฮะ พิมพ์คำเดียวครับว่า lollipop หลิงหลิงครับผม
ขอขอบคุณพลอยหินอ่อนค่ะ
พลอยหินอ่อนนะฮะก็เป็นโรงงานผู้ผลิตหินอ่อนทุกรูปแบบนะฮะผลิตจากหินอ่อนแท้ธรรมชาติ 100% นะฮะศาลพระพรหมศาลตีจุเอียะนะฮะหรือแม้จะเป็นศาลพระภูมิโต๊ะกินข้าวหินอ่อนโต๊ะหมู่บูชาพระงานช้างและสินค้าอื่นอีกมากมายนะฮะ
ได้หมด
ใช
เพราะเขามีประสบการณ์มากกว่า
่
30 ปี และเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายโดยตรงทั้งปลีกและส่งอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ของประเทศไทย
ถูกแน่นอน
แน่นอนครับเข้าไปติดตามได้ที่เพจ Facebook พลอยมาเบิล999 นั่นเองครับผม
ค่ะ
ขอบคุณเดลครับผม
คอมดีคอมเดลคอมพิวเตอร์ดีต้องคอมพิวเตอร์เดลนี่ต้องเน้นจริงๆ
จริง
เพราะของเขาดีจริงๆ
ดีจริง
ค่ะ
ดีเดลเดลดี
ใช่
ผมบอกเลยนะฮะสำหรับสถานการณ์แบบนี้หลายๆท่านเนี่ยทำงานที่บ้าน หรือหลายหน่วยงานเนี่ยเริ่มรณรงค์ให้มีการ
ค่ะ
work from home แล้วจอมอนิเตอร์
ครับ
เมาส์คีย์บอร์ด หูฟังหรืออุปกรณ์เสริมต่างๆ มีครบและยังมีรับประกันแบบ on-site service สูงสุดถึง 3 ปีฮะ เครื่องเสียมาซ่อมให้ที่บ้าน
ใช่เลย
ไม่ต้องยกไปที่ศูนย์ หลายรุ่นให้เลือกซื้อนะฮะ ราคาเริ่มต้นเพียง
12,000
12,390 บาทเท่านั้น
ค่ะ
หาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณทั่วประเทศ หรือสามารถซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับทำอะไรต่อครับ
ไปซื้อคอมเดลฮะ
<laughs> ไปดีกว่าแล้วครับมาถึงตรงนี้นะ คุณเบิร์ตไหนเอ่ยตรงจุดที่เป็นศาลพระภูมิเก่า
อ๋อตรงด้านนี้เลยครับ
ตรงนี้
ตรงช่วงระหว่างนี้ครับเป็นศาลพระภูมิเก่า
ก็คือแปลว่าตรงนี้มีฐานมีพระภูมิตั้งที่โอตรงนี้รู้สึกถึงพระภูมิ
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ครับ
รู้สึกเจ้าที่รู้สึกถึงอะไรไหม
ไม่ครับ
ไม่มีเลย
ครับ
เจ้าที่ก็ไม่มีเลย
ครับ
อ่าฮะโอเค เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันว่าเกี่ยวกับพระภูมิหรือเปล่านะแต่ตรงนี้ไม่รู้สึกคุณแอร์รู้สึกถึงอะไรตอนนี้
คนที่มาตั้งอะค่ะ
ครับ
ตอนนั้นอะ คือเขามีวิชาประมาณหนึ่ง เขามาเนี่ยเขาเอามาด้วย
ครับ
แต่เวลาเขากลับอะเขากลับไปด้วย
เอากลับไปด้วย
ใช่
ไปแล้ว
โอเค
คือไม่อยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ่าฮะก็คือตอนมาตั้งเนี่ยก็ตั้งไว้
เอามาด้วย
เสร็จแล้วพอถึงพิธีถอนเขาก็เอาของเขากลับไปทางนั้นตรงนี้ไม่ได้มีผลอะไรเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เลยนะผมตัดประเด็นนี้เลยนะ
ไม่รู้สึกใช่
ตัดประเด็นนี้เลยนะโอเคคราวนี้เดี๋ยวเราจะค่อยๆเข้าไปครับตอนที่ทีโอเห็นผู้หญิงอยู่ไหนลูก
อยู่โน่นครับ
อยู่ห้องนู้น
ครับ
แล้วตรงบริเวณพอเข้ามาข้างในแล้วเราเห็นอะไรอีก
ตรงโน้นนะครับเป็นคุณยายกับคุณปู่ฮะ
คุณยายกับคุณปู่
ครับ
ใช่คิดว่าคุณตาคุณยายน่าจะเป็นของพี่เขาเองไม่แน่ใจ
คุณอ๊อฟเห็นไหม อ๋อไม่ใช่คุณยายกับคุณปู่ก็คือคุณ
คุณตากับคุณยาย
ตากับคุณยายนี่ผมไปแยกประเภทคุณปู่คุณยาย
อ๋อครับ
<laughs>
คุณยายกับคุณตา
ครับ
อยู่ตรงนี้คุณอ๊อฟเห็นไหม
เห็นน่าจะเป็นของที่บ้านเขาเอง
โอเคเอางี้ได้ไหมผมไม่รู้นะลักษณะคุณตาคุณยายเป็นยังไง
เหมือนเป็นเจ้าบ้านอ่ะ
คุณยายก็จะหลังค่อมๆหน่อยฮะส่วนคุณปู่ก็จะยืนแล้วก็หน้าดุๆหน่อย
ผมถามคุณอ๊อฟด้วย คุณเห็นแบบไหนครับ
ที่เห็นก็คือยืนยิ้มอยู่ทั้งคู่เลยแต่ว่า
ยืนยิ้มอยู่ทั้งคู่
ใช่แต่ว่าความยิ้มของสองคนอ่ะไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
คือคนหนึ่งคือยิ้มแบบ ยิ้มเพราะว่าต้องต้อนรับอ่ะ
ครับ
เออแต่อีกคนหนึ่งคือยิ้มแบบ อธิบายยังไงดีเหมือนโล่งใจสักอย่างหนึ่งคือ มันยิ้มคนละความหมายอะอธิบายไม่ถูก
เขาติดถึงเรื่องศาลพระภูมิด้วยป่ะเขามีความกังวลเรื่องนี้เหรอและความโล่งใจที่เกิดขึ้นคืออะไร
ไม่อ่ะ ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่ามีคนคุยกับเขาแล้วมั้งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ่าฮะ อ่ะ คุณตา มีลักษณะแบบไหนครับ
คุณตาตอนเนี้ยที่เห็นนะ คืออันนี้ขอโทษไม่ได้ว่า <laughs> คือ
ครับ
รู้สึกเหมือนไม่ค่อยได้บุญอ่ะเขาจะอธิบายยังไงดีอะ
โอ้แต่แกบวชเป็นพระมานะ รู้สึกแบบนั้น
ตอบเลยอะทุกอย่างแบบ รีบทุกอย่างหมดเลยอะดูแบบไม่อิ่มไม่อิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ มาในลักษณะผอม
ใช่ใช่
หรือเพราะเป็นโรคหรือเปล่าที่คุณเบิร์ตบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าคุณตาเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง
เป็นมะเร็งใช่ไหมคะแต่
มะเร็งครับ
ครับ
ว่ามันคือปกติก็เคยเห็น วิญญาณที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งนะพี่เจ
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่วิญญาณแล้วเขาก็จะกลับไปอยู่ ในร่างที่เขาคิดว่ามันสมบูรณ์ที่สุดสำหรับเขา
แต่อันนี้มาในลักษณะเหมือนไม่ได้รับ
เนาะ ใช่ใช่เหมื
ผลบุญบางอย่าง
อนอ่ะถ้าเป็นคนก็คือเหมือนไม่ได้กินข้าวอ่ะ
อ๋อ
เหมือนคนขาดสารอาหารอะไรประมาณนั้น
แล้วคุณยายล่ะครับ
คุณยายปกติที่บอกว่ายิ้มเหมือนต้อนรับอ่ะเนี่ยคือคุณยาย
ปกติคุณยายเป็นคนใจดีไหม
ใจดีมากครับ
ใจดีมากแล้วคุณตาล่ะไม่ค่อยได้เจอกันเพราะบวช
ใจดีมาก คุณตา ดุ
ปวดนานไหมอ่ะ
บวชตาลอยู่ครับ
ดุ
อืม
ทีโอเมื่อกี้นี้ใครดุนะ
คุณตา
คุณตาดุ
ครับ
ใช่
อ่าฮะ
ดุดุมาก
แล้วลักษณะของคุณตาคุณยายเป็นอย่างที่เขาว่ากันไหม
เออคุณตา
คุณตาเสียชีวิตในแบบผอม
ไม่ครับ
ไม่ผอมนะ
ไม่ผอมเท่าไหร่ครับไม่ได้ผอมแบบ
เหมือนที่ออฟบอกว่าคือเขาน่าจะมาในรูปแบบที่เต็มอยู่แต่ที่เห็นผอมเนี่ยคือน่าจะมาจากการไม่ได้รับ
ใช่แต่คือแบบ
หรอ
น่าจะ
แต่เวลาทำบุญอะไรเงี้ยครับก็จะเอ่ยชื่อท่านทั้งสองคนตลอดเลยครับ
อืม
อืม
ตลอดเลย
คุณตาบวชนานไหมคะ
บวชนานอยู่ครับหลายพรรษามากเป็นทั้งเจ้าอาวาสก็มีเป็นทั้งลูกวัดก็มีครับ
อืมฮึ อืมฮึ ครับ
ครับผม
อืมฮึและคุณยายล่ะ
คุณยายก็เป็นคนที่ใจดีพูดสนิทกับผมมาก
อือหือ
ครับผม
เขาสื่อสารกับเราได้ไหมลูกทีโอ
ได้ครับ
ได้นะเดี๋ยวเราขยับมูฟไปหาคุณตาคุณยาย เอาละฮะตอนนี้คุณตาคุณยายอยู่ตรงไหนหลังเราเนี่ยนะ
ตรงนี้ครับ
แล้วแกไม่เข้าบ้านเหรอ
ก็แกอยู่ในบ้านครับ
อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้าน
เอาในบ้านเหรอ
ครับ
ทางนั้นนี่คุณมองเห็นทะลุกระจกฝ้าอย่างนี้กันเลยเหรอ คุณแอร์ คุณเริ่มรับรู้สึกอะไรได้บ้างไหมตอนนี้
ก็ยังรู้สึกว่าผีเยอะเหมือนเดิม
ยังรู้สึกว่าผีเยอะเหมือนเดิมแล้วผีมาจากไหนอ่ะเราคุยกับใครได้บ้างตอนนี้
คือผีอันนี้ไม่รู้จริงๆว่า
อ๋อ
มันเป็นอะไรเพราะว่ามันทางถนนอะ
ทั้งถนน
ทั้งถนนก็เป็นปกติของ
กลางคืน
ก็คือถ้ากลาง
หมู่บ้าน
ไม่ใช่
คืนไอ้ถ้ากลางวันอะใช่พี่เจ
อ่า
แต่พอเมื่อไหร่ที่พระอาทิตย์ตกอะมันจะเปลี่ยนเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งทางเส้นเลย
ใช่
อ่าฮะ
แล้วภาพที่เห็นน่ะมันเป็นคนนะเขาเป็นลักษณะคนเลยมีเสื้อมีกางเกงมีทุกอย่างเหมือนกันเลย
ครับ อ่า เดินกันอยู่
มีทั้งชายทั้งหญิงเดินเวลาเดินน่ะเขาจะเดินไม่ได้เดินเดี่ยวนะเดินเป็นแบบ
อ่า
เดินเป็นเหมือนคนเว้นคน อะไรเงี้ยมันแล้วแต่มันมีหลายแบบแล้วก็แบบ
เขามีแบบแผนการเดินของเขา
อ่าฮะ
หายเดินหายเดินหายกลางคืนเนี่ยบ้านหลังเนี่ยและบ้านอีกหลายๆหลังเนี่ย
อืม
อืม
เขาสามารถแวะได้
เขาสามารถแวะได้เพื่ออะไรแวะช้อปปิ้งเหรอหรือว่าแวะอะไร
อืม
ทำไมเขาถึงเข้าบ้านคนอื่นได้ทั้งที่บางบ้านเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เต็มไปหมดเลย
ต้องบอกว่าบางบ้านไม่ได้ทุกบ้านนะคะแต่ว่าไม่ใช่เฉพาะบ้านนี้บ้านเดียว
อ่าฮะ ครับ
บางบ้านเขาเข้าได้เขาอยู่ได้เขามาแวะได้
อ่า นั่นก็เลยกลายเป็นที่ว่าดวงวิญญาณที่เข้ามาที่เนี่ยก็คือสามารถเข้ามาแวะพักแวะอยู่แล้วก็จรไป
เป็นศาลาริมทาง
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เป็นอาคารจอดแล้วจอด
อ่าฮะ
ใช่
อันนี้คือกำลังตอบคำถามว่าทำไมที่เนี่ยถึงมีดวงวิญญาณแวะเข้ามาที่นี่ได้นะโอเค เราจะเข้าไปหาคุณตาคุณยายก่อนเดี๋ยวเราเข้าห้องนี้ก่อนได้ไหมโอเคอันนี้คุณแม่นะคุณแม่สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะอ๋อนี่คุณแม่ที่ขาเจ็บ
สวัสดีครับคุณแม่ โอเคคุณแม่ที่ขาเจ็บนะครับอ๋อนี่คุณอันนี้คุณยายใช่ไหมครับ
เลยค่ะ
คุณยายครับ
คุณยายโอ้ยใจดีจริงๆใจดีมากๆใจดีมากๆคุณตาก็ยังอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
โอเคคุณอ๊อฟครับเราสื่อสารได้ไหมทีโอสื่อสารได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตคุณตาคุณยาย ไม่ไปสู่พื้นที่ของคุณตาคุณยายเหรอทำไมถึงมาอยู่ที่นี่
ยังเป็นห่วงอยู่ครับ ยังเป็นห่วงอยู่
เป็นห่วงอะไรครับ
เป็นห่วงคนในบ้านอยู่ครับ
เป็นห่วงคนในบ้าน
ครับ
คนในบ้านทั้งหมดเนี่ย คุณตาคุณยายเป็นห่วงใครมากที่สุด
ทุกคนครับเท่าเทียมกันหมด
ทุกคนคุณแอร์บอกนี่คือคุณแม่
คุณแม่
ทำไมถึงคิดว่าเป็นห่วงคุณแม่
เพราะตอนที่คุณแม่ลงรถมาเนี่ยค่ะ
ครับ
มีผู้หญิงหน้าทุ้มๆเสียงแก่ๆ แต่หนูไม่รู้ว่าเป็นใคร
อ่า
บอกว่า คนเนี้ย มีเงินเป็นล้านเลยนะ ไม่เป็นไร
อันนี้คือคุณยายพูดนะ
คุณยายพูด
คุณทับถึงเป็นคุณยายนี่ก็คือแม่ของแม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แม่ของแม่ก็คือแม่ของคุณแม่นี้
ใช่ครับ
โอเค แล้วคุณตาล่ะ
คุณตาหนูไม่เห็น
แต่คุณยายนี่ตามไปคือออกมารับว่างั้นเถอะ
คุณตาคุณยายน่าจะอยู่กับแม่
ในทางนั้น
คุณยายเป็นคน friendly มาก
เป็นคน
อ่าฮะ
เลย
friendly
คือตอนนี้โฟกัสไปที่คุณตา
คุณตาว่าไง
คือสื่อสาร
เข้าใจได้
คือ ลงไปยากมากอ่ะแต่ มันอธิบายไม่ถูก
อะไรยากมากคือ
พูดก่อนออฟ
คือถ้าพูดจะโกรธ
อันนี้ผมขออนุญาตนะครับคือถ้าสมมติข้อความบางข้อความ
ครับครับ
มันอาจจะ
อาจ
อาจจะ
จะไปแตะบางคนหรืออาจจะไปแตะเรื่องที่มันเป็นเรื่องของกรรมเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยนะฮะขออนุญาตนะครับอ่ะเป็นยังไงครับ
ครับ
คุณพ่อนะ
ใช่เหมือน ก็คือตอนท่านบวชอาจจะพลาดอะไรสักอย่างหนึ่ง
คือตอนที่ท่านบวชใช่ไหมคะ พระสงฆ์เนี่ย ก็จะมีกฎของสงฆ์
อ่าฮะ
ใช่ ก็คือ 227ข้อแล้วก็อภิสมาจารย์อีก20,000กว่าข้ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ต้องปฏิบัติตามนั้น
ซึ่ง ซึ่ง ต้องบอกว่าสมัยนี้เนี่ย
ครับ
การพลาดแล้วเนี่ยค่อนข้างเยอะมากแล้วตอนที่ท่านบวชเนี่ยท่านอาจจะพลาดโดยที่ไม่ตั้งใจหรืออาจจะเป็นลักษณะจำยอมแต่ว่าการพลาดเหล่านั้นน่ะมันก็ไม่ได้แสดงไม่ได้บอกว่าจะไม่รับผลกรรม
อืม อืม ครับ
มันก็ส่งผลมาถึงทุกคนในบ้านด้วย
อืม
ตอนนี้โฟกัสไปที่นั่น
อ่าฮะการที่ ผมไม่อยากพูดคำนี้เลยมันเหมือนผม ไปใส่คุณตานะ
อืม
ขอโทษด้วยนะครับ
แล้วพี่ก็แตะต้องศาสนาด้วย
ใช
ใช่การ
่
ผมให้ผมพูดเพื่อเป็นวิทยาทานแล้วกันการที่คุณตาเนี่ยผิดกฎบางข้อ
อืม
อ่ะก็ได้
ตอนระหว่าง บวช ทำไมถึงส่งผลมาที่บ้านได้
ก็อย่างตามที่พี่แอร์ชอบบอกบ่อยๆ
ทำไมถึงไม่เข้าไปที่ตัวคนคนเดียวทำไมถึงไปถึง
ก็กรรมทุกคนมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์
กรรม ใช
ใช่
่
อ่าฮะ
มันก็ส่งผลถึงกันด้วย
อ่าฮะ
อืม
นอกจากกรรมเป็นของตนเองแล้วเนี่ยก็ยังมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ด้วย
อ่าฮะ
อืม
คือพ่อแม่ก็ถึงลูก ถึงหลานถึงตระกูลทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อันนี้บอกเลยแล้วระหว่างนี้นะ ใครที่กำลังทำผิดทำไม่ดีทำกรรมอยู่นะ
ใช่
มันไม่ได้ถึงแค่คุณนะ
ลูกหลานก็โดน
มันไปจนถึงลูกหลานด้วยนะ
หรือจะขึ้นข้างบนเป็นพ่อแม่อะไรก็สุดแล้วแต่ที่เจ้ากรรมนายเวรเขาจะเอาอะ
อ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณตา
<laughs> พอหนูถามไป เขาพูดกับ เขาพูดมานะแต่ว่าไม่ได้ยิน แล้วก็อ่านปากไม่ออกด้วย
นั่นแหละที่แอร์บอกว่าแอร์ไม่สามารถสัมผัสถึงคุณตาได้เพราะว่า
ครับ
มัน
ผมเข้าใจว่าตอนนี้คุณตาอยู่ในลักษณะแบบไหน นั่นคือลักษณะที่ผมคิดถูกไหม
อืม อืม
โอเคอ่ะ ทีโอลูกคุณตาสื่อสารกับหนูได้ไหม
สื่อสารได้สิครับ
พูดได้เลยเหรอ
ใช่น่าจะทีโอแล้วล่ะ
ครับผม
ทีโอตอนนี้คุณตาอยากพูดอะไรครับ
ก็ต้องถามคุณตาสิครับ
คุณตาเกิดอะไรขึ้นกับคุณตาผมขออนุญาตคุณตาแล้วกันว่าเรื่องนี้นะ ถือว่าเป็นวิทยาทานกับคนที่ดูรายการแล้วจะเกรงกลัวต่อการทำผิดเกรงกลัวต่อการทำบาปเกรงกลัวต่อผลกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นคุณตาอนุญาตไหมครับ
ไม่อนุญาต
ฮะ
ไม่อนุญาต
ไม่อนุญาตถ้างั้นมาที่คุณยายต่อ คุณตาไม่พูดผมถามคุณยายแล้วกัน คุณยายครับคุณตา การที่คุณตาทำพลาด ไม่รู้นะคุณยายรู้เรื่องไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ เขาไม่รู้เรื่องกันหรอครับคุณแม่ คุณแม่ก็ยืนยันว่าไม่รู้นะ ไม่รู้
แต่คุณยายใจดีจริงฮะ
คุณยายใจดีจริงฮะ <laughs> โอเคคุณยายใจดีใช่ไหมคุณเบิร์ตมากอ่าฮะถ้างั้นผมถามคุณยายอย่างนี้การที่คุณยายเนี่ยมี
ใจดีมาก
โรคแทรกซ้อนระหว่างช่วงอายุคนอายุมากเนาะก็ต้องมีโรคเป็นเรื่องปกตินะผมกลับมองแบบนี้นะแต่ผมไม่รู้ว่าโรคที่คุณยายเป็นอยู่เนี่ย อันนี้คือผลกรรมที่เกิดจาก การกระทำของคนอื่นมาสู่คุณยายไหมคุณยายรู้เรื่องไหม
ถ้าเป็นส่วนตัวแอนนะ
อืม
ของคุณยายเนี่ยไม่เกี่ยว
อืม
แต่ว่าคุณยายเนี่ยมีความชราภาพเนาะ
ครับ
รูปลักษณ์ของเราสังขารของเราอ่ะมันก็จะมีความ
อืม
ถอยลงไป
ครับ
ซึ่งทางวิทยาศาสตร์อ่ะมันก็ต้องตรวจพบโรคนู้นโรคนี้อยู่โรคนั้นอยู่แล้วเพื่อจะได้หมดวาระสังขาร
อืม
แต่จริงๆแล้วคุณยายอ่ะก็ถือว่าเป็นคนที่มีบุญด้วยแต่ว่าที่ยังอยู่เนี่ยคือมีความเป็นห่วงคุณแม่
ห่วงแม่
โอเค ยังมองว่าสิ่งที่คุณยายเป็นเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ใช่เอาก็มองเหมือนพี่แอน
ของกรรมที่ถูกสร้างมาตั้งแต่ตอนต้นถูกไหมถึงเวลาเอางี้นะถึงเวลา
แล้วคุณยายก็คิดว่าเฉยๆด้วยครับ
คุณยายไม่ได้รู้สึกอะไรด้วยเพราะว่ารู้ในเรื่องของกรรมก็เป็นไปตามกรรม
ไม่ครับเฉยๆครับ
โอเค ตัดหนึ่งเรื่องนะสิ่งที่คุณยายเป็นคุณยายป่วยไม่ได้มีผลเกี่ยวข้องกับน้ำท่วมกับผีกับดวงวิญญาณหรือศาลพระภูมิถูกถอนไม่เกี่ยวเลยตัดเรื่องคุณยายไปนะครับโอเคมาถึงที่ในตัวบ้าน
หรือศาลพระภูมิใดๆ ค่ะ
คุณตาคุณยายอยู่นี่แล้วผู้หญิงที่อยู่ตรงนี้คือใคร ที่ทีโอเห็น
ก็แค่แวะมาเฉยครับไม่มีผลเลย
แวะมาเฉยๆไม่มีผลอะไรมาทักทายทีโอเล่นเพราะรู้ว่าทีโอมา
ครับ ครับ ครับ
มีเห็นใครอีกไหมตรงนี้ ค่อยๆเดินหน่อย
ต้องไปดูในห้องนั้นครับ
อ่ะไป ยกให้ทีโอเดินไปเลยครับ